โย่ คลิปนี้เราจะพา Sunny คาคิมารุแล้วก็หัวหน้าแฮนซัม ไปตะลุยใน ภารกิจที่ 11 ของสถานีที่ 2 ปะลุย ภารกิจนี้ให้เก็บเนื้อตัวอะไรสักอย่าง 100 กิโลกรัม เมื่อกี้มันหมัดกระดูกถอดกระดูกนี่ว่า เสียดายเกมนี้เล่นได้แค่4ตัวแต่ตัวเทพ หน่วย support เอามาคุมเล่นไม่ได้เลย อยากลองกดใช้หมัดถอดกระดูกดูมั่ง เก็บไข่ ไปทางนี้ดูแล้วกัน ลาวา แมปนี้ไม่มีมังกรคางยื่นเวอร์ชั่นอัปเกรดแฮะ มันก็ข้ามไปเลย อันนี้เป็นพี่ปูงำบึก ผงดำๆนั่นคืออะไร เก็บก่อนนะกัน หินนี่ถ้าจำไม่ผิดภาคแรกทำอย่างนี้นะภาคนี้จะทำอย่างนี้ได้หรือเปล่านะ ได้ด้วย เย้ ทางเชื่อมกำเนิดแล้ว ว่าแล้วเชียร์แมปไหนที่มี ผลไม้ระเบิดแล้วมีหินขวางก็เอาหินขวางจะบึ้มไปได้ด้วยผลไม้ระเบิดจริงๆด้วย เอาละ ไปหากันดีกว่าว่า แมปไหนกันแน่ที่มีเนื้อที่เราต้องการ แมปนี้ก็ไม่ใช่ ปล่อยมังกรคางยื่นไปล่าเยอะแล้วก่อน โหมดฟรีสไตล์ ล่าเอามาทำอาหารล่ามาทำอาหารจนเบื่อหน้ามังกรคางยื่นเลย ที่นี่ก็ไม่ใช่ งั้นตรงไปเลยแล้วกัน แบบนี้ ก็ไม่ใช่ เอ๊ะมันจะให้เราหาเนื้ออะไรกันนะ ไปเก็บ ไอ้นี่ก่อน ฟองอะไรสักอย่าง รูปร่างคล้ายๆไข่นก อะไรสักอย่างที่ Toriko เคยไปหาในหนังสือนี่ เก็บหอยหมู หอยหน้าหมู น่ารักจนไม่อยากไม่กล้ากินเลย ส่วนพวกมากุโร่นี่ก็ปล่อยมันไป ถึงจะโขนกกิ้งได้ก็เหอะ ก็ไม่ใช่อันนี้เองเหรอ เอ๊ะหรืออันนี้วะ <laughs> ต้องทองแฮะ อุ๊ โดนจระเข้ปั้น ดีป้องกันทัน เอานึกว่าจะโจมตี อุตส่าห์ป้องกันไว้ โดนจนได้ พอมันนอนอยู่ตีไม่ได้แฮะอารมณ์ประมาณว่าคนล้มอย่าตีล้มอย่าข้าม แต่นี่ไม่ใช่คนไม่จระเข้ตัวยักษ์ โอ้โห โดนกัด ตีตาจระเข้ ถ้าไข่แว่นก็กลายเป็น8เลย <laughs> โอ้งะ มันไม่กัดสักทีเหรอ เอาหน้ายันรุนมันอยู่ได้ ป้องกัน เลเวลต่างกัน13เลเวลก็เลยเริ่มตีเข้าแล้วแล้วเราก็คือขึ้นเยอะด้วย ยอสำเร็จเสร็จสิ้น2ตัว แต่มันก็ไม่ใช่ภารกิจของเราอยู่ดี แล้วภารกิจเราไปทำอะไรกันแน่นะ หรือว่าจะเป็น ครั้งนั้นก็ไม่น่าใช่นะ ไอ้พวกแก๊งฮูดพวกนี้ก็ เบื่อแล้วจากเวล10ไปเวล15นี่เจอหน้ามันจนเบื่อเลยอ๋อนั่นไงไปทางนี้ ทางขึ้นใหม่ ถูกป่าวะผิด เอ๊ะเป็นยังไงอะเดินตรงๆเหรอ เดินตรงๆเดินตรงๆน่าจะใช่แล้วล่ะ โยสแมปใหม่ ทะเลน้ำมัน เฮ้ยสาหร่ายแฮม
こいつは良いものだ。
มากุโง่หมึกนี่ก็ไม่ใช่เป้าหมายเราดังนั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเล่นกับมัน
いただくぜ。
ว่ายน้ำลำบาก
もらっとこ。
อะไรอ่ะ
もらっとこ。
แครอททองคำ
いただくぜ。
เป้าหมายก็คือวัว ไอ้พวกนี้เหรอ มีกระเทียมด้วยกระเทียมในภาคแรกนี่ก็ว่าเกลียน ขู่นกกิ้งง่ายโอ้ คนที่เราพามาด้วยนี่มันสร้างปัญหาจริงๆเลยอุตส่าห์ นั่นแหละ อุตส่าห์ขู่นกกิ้งเลยนะ ก็ยังจะมาต่อยเล่นอีก ใช่จริงด้วยภารกิจเราหาเนื้อวัว มีหินและทางเดินอย่างนี้ และมีผลไม้ระเบิดอย่างนี้ต้องไปแบกผลไม้ระเบิดมาปานะฮะ นี่ไงผลไม้ระเบิด แต่ก่อนนั้นอยากลองกับกระเทียมก่อน โดดงบไม่ได้งั้นก็ปาเลยแล้วกัน ต้ม ไม่โดนอะ ทางจงเปิด Open Sesame อะไรประมาณนั้น <laughs> วิธีต่อยกระเทียมที่ดีที่สุดคืออย่างนี้แหละ ทุบไกลๆไม่ให้หนามโดนเรา ทำไมไม่โดนอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ กระเทียมถึกนะเนี่ย อู้คอมโบกันอย่างนี้นี่เอง แย่กระเทียมได้มาแล้ว
取っていきましょうか。
ทางนี้จะเชื่อมต่อไปทางไหนกันนะ โอ้ ทางเปิดแล้ว ขึ้นข้าวโพดมาอย่างเจ๋งอ่ะ กระเทียมเกิดใหม่ด้วยแฮะ
ピアノキング、俺の勝ちみてえだな。
กระเทียมกระเทียมกระเทียม โอ้ต่อยไม่โดน ทุบเข้าไปยิ่งทุบยิ่งอร่อยหรือเปล่า อยู่ในระยะเกินไปแย่จัง โอ้ กว่าจะแตก
いただきましょう。
ถึกจริงๆกระเทียม โอ้ แหวกว่ายในน้ำต่อ เอาละส่งภารกิจกันเถอะ เรียบร้อย เก็บของมันก็เยอะเหมือนกันเนี่ยภารกิจเนี่ย แต่คนใหญ่เป็นผักอะเนื้อมีแค่3ประเภทเอง โอเคครับจบของกับคลิปนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย